ทุกคนครับก็ขอช่วยอะไรหน่อยนะ เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆยังไงเล่า <laughs> ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดไลค์ให้นะครับผมเพราะการกดไลค์ครั้งนี้ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับและยังมีอีก เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันได้นะครับ ไปรับชมคลิปกันเลย อ่ะผมให้ลุมเลย เอาสิครับ เอาแต่ <laughs> ปักใส่ตัวเองเฉย
เซนครับ Official
อืม มาแย่งแย่งซีนเฉยนะ อ้าวไก่มีอะไรหรือเปล่าจะเปิดคลิปแล้วเนี่ยจะมีอะไรหรือเปล่าหืมอ๋อไม่มีอะไรโอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมไมกี้หรือ โฟร์ เอส นั่นเองนะครับผมวันนี้ผมไปเจอเด็ด อ่ะอ่ะผมผมอัดคลิปอยู่ครับคุณโกเลมครับโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับวันนี้เราไปเจอ Datapack ตัวหนึ่งมาเป็น Datapack เกี่ยวกับโทเทมครับทุกคนดูนี่มีอะไรหรือเปล่าคือจะอัดคลิปออกก่อนได้ไหมเออออกกันก่อนนะโอเคไหม นะทุกคนวันนี้ผมไปเจอ Datapack ตัวหนึ่งมาครับเป็น Datapack เกี่ยวกับโทเทมนะครับผมแล้วก็มีพลังแห่งสัตว์ป่า monster และก็อ่าพลังแห่งมนุษย์ด้วยอ่ามันมีสตีฟด้วยนี่เออนี่มันมีสตีฟด้วยครับทุกคนเออเป็น Datapack เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหก นะครับผมใครอยากเล่นเดี๋ยวผมใส่ไว้ใต้ description ให้นะครับและก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมกันด้วยนะฮะโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปรีวิวกันเลยดีกว่าไป อันนี้จะเป็นโทเทมธรรมดาเลยครับผมคือความสามารถมันอืมนะก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะต้องอธิบายโทเทมไหมเนี่ยว่าโทเทมเนี่ยมันสามารถช่วยอะไรในการเล่นนะครับผมแต่น่าจะรู้กันหมดแล้วนะทุกคนนะมันสามารถช่วยเราแบบว่าอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรหนีจากความตายได้สาม สอง หนึ่ง Red motherfucking นี่ครับเขาเรียกว่าโทเทมนะครับไอเทมแห่งการโกงความตายนะครับผมแล้วก็เวลาเราเราตายไม่พอนะมันจะช่วยแบบ regenerate เราช่วยนะ regenerate regeneration เออ regeneration ให้เรานะครับผมตายไม่พอเพิ่มเลือดให้ด้วยเออแม่งอย่างเจ๋ง ไปครับทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูอันต่อไปกันนะผมมันก็คือเบสเหรอเราเอาพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มแห่งเพลิงมาหน่อยดิเบลดอยู่ไหนลูกพ่อมานี้หน่อยพ่อขอเอาไปรีวิวหน่อยนะทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเบสมันสามารถช่วยอะไรเรายังไงนะครับสวัสดีครับ โอ้ เฮ้ย เฮ้ยอ๋อมันกันไฟ เลือดไม่ลดโอ้ my god สวัสดีครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่ามันสามารถทำอะไรได้อีกนะครับโอเคนี่เราลาวาตั้งเลยตั้งไปเลยดูดิจะตาย โอ้ ทุกครั้งที่เราโดน damage passive เราจะขึ้นด้วยทุกคนคือเอฟเฟกเราจะขึ้นมาเห็นไหมเอฟเฟกเราจะขึ้นแต่ถ้าเอฟเฟกหมดคือผมต้องโดน damage หนึ่งทีก่อนแล้วก็เอฟเฟกค่อยขึ้นถูกปะแม่งอะไรเนี่ยโอเค แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่งจะเผาหมู่บ้านผมแล้วเนี่ย เจ้านี่มันโอ้โหชิบหายแล้วหมู่บ้านไฟไหม้หมดเลยเนี่ย เนี่ยทุกคนผมจะโดน damage นะทุกครั้งเฮ้ย นี่ดูดูนะเวลาโดนอะตึกหนึ่งเฮ้ยอ้าว เฮ้ยทำไมไม่ช่วยผมแล้วเนี่ยโอเคแต่ว่าเวลาผมตายจะมี regeneration ขึ้นมาสองอันนะครับพลัง heal แล้วก็มีไฟ distance นะครับผมก็คือป้องกันไฟนั่นเองนะครับขึ้นมาเออประมาณนั้นแหละ damage มันก็ง่ายๆคือป้องกันไฟโอเคอันต่อไปก็คือ bat นะครับก็คือน่าจะเป็นพลังแห่งค้างคาวนะครับเออมันมีพลังแบบแบทแมนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าผมลองดูจากการที่เรากระโดดลงมาก่อนนะครับว่ามันช่วยอะไรเราบ้างนะครับไป let's go ครับผมดูดิว่ามันช่วยอะไรอะไรเรามั่ง เฮ้ย โอ้ โอเค มันจะช่วยในการ slow motion เวลาเราตกมาจากที่สูงเว้ย
Oh my God!
อันนี้ดีจัดจัดอารมณ์เหมือนเหินเหินของแบทแมนอะทุกคน มา let's go นี่เนี่ยทุกคนเหินนะเหินแล้วก็นี่ไง เลือดไม่ลดด้วยเป็นไงโคตรดีแต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอ่า damage ของมันจะช่วยอะไรนะครับเดี๋ยวผมไม่สามารถกระโดดลงมาได้เพราะว่ามันต้องเหินเราต้องใส่เอฟเฟกต์ให้เราครับ นี่ทุกคนผมใส่ไปเลยหนึ่งแล้วก็ หนึ่งพัน ใช่ปะหนึ่งร้อยนี่ มันสามารถเพิ่มพลังให้เราก็คือ speed วิ่งเร็วขึ้นแล้วก็มองเห็นในที่มืดนะครับผม ไหนดูซิมองเห็นในที่มืดนี่ครับทุกคนอันนี้มันตอนมืดนะครับแต่สว่างจ้าเลยดูดิครับทุกคนสุดยอดไปเลยจริงๆนะครับเอ่อ passive อันนี้นะครับหรือว่าพลังแห่งสัตว์ป่าคือพลังแห่งแมงมุมเอ้ยแมงมุมบ้าอะไรพลังแห่งค้างคาวนะครับเออทุกคนผมลืมถามเว้ยใครชอบโทเทมอันไหนสามารถเม้นกันได้นะทุกคนนะแต่ต้องดูให้จบคลิปก่อนนะดูให้จบคลิปแล้วค่อยมาเม้นว่าชอบอันไหนที่สุดนะครับมาอันต่อไปครับผมพลังแห่ง creeper นะครับผมสาม สอง หนึ่ง ไม่นะ เนี่ยทุกคน นี่ไงสามารถป้องกัน damage ได้ใช่ไหมเจ้าหมู เออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนี่ครับทุกคน โอ้โหอย่างนี้โคตรสบายเวลาเข้าถ้ำอะไรเงี้ยแบบ ชิวๆเลยว่ะเนี่ยอันนี้ดีจัดๆผมให้เลยครับผมคะแนนเต็มชอบมากอันนี้เพราะว่าผมไม่ชอบโดน creeper เข้าทางหลังนะครับผมแม่งทางหน้าไม่ค่อยชอบเข้านะชอบเข้าแต่ทางหลังเนี่ย creeper มันเป็นเป็นอะไรหรือเปล่าเวลาถ้าอยากให้รู้ว่าติดสถานะไหมนะ เราดูจากตรงนี้ครับมันจะมีสีแดงๆขึ้นมาเห็นไหมทุกคนโว้อะไรอะไรนายจะทำอะไรนายผิดพลาดแล้วแหละ ถ้าเราจะตายนะครับมันจะเป็นยังไงครับ เพิ่มแค่ regeneration นะครับเพราะว่า passive มันค่อนข้างโกงอยู่แล้วนะครับก็คือมันมันป้องกันเราจาก creeper ได้อยู่แล้วเราไม่เราไม่ไม่มีทางตายอ่ะเราถืออันเนี้ยอันต่อไปนะครับ Enderman นะครับเดี๋ยวโอเค Enderman ใช่ไหมเมื่อกี้ Creeper แล้วอันนี้ Enderman ต่อเลยเหรอ Enderman คิดว่านะมันน่าจะช่วยป้องกัน Enderman หรือเปล่า นี่ครับทุกคน โย่อ้าวไหนอ่ะเฮ้ยแต่ทำไมมีเอฟเฟกต์ขึ้นด้วยวะอย่าอย่าอย่าขอบ้านด้วยเฮ้ย ชิบแม่งน่ากลัวชิบหายเลย โหดูดิ ใครจะไปกล้าเดินกับมันวะเนี่ยไปขโมยบล็อกบ้านเขาอีก <laughs> ไปขโมยบล็อกบ้านเขาอีก Enderman เฮ้ยจะบล็อกมาทุบกูหรือไงเนี่ย เออช่างมันแล้วกันนะทุกคนผมไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์มันเฮ้ยเอา เอาเอาเอาไอ้นี่ไอ้นี่อยู่ๆก็เอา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 แล้วบล็อกไปตั้งไว้ไหนแล้วน่ะ มันน่าจะตีเราไม่ตาย ฮะ What What the fuck dude ไม่ตกโลกตายอ่ะโคตรเวอร์อันนี้โคตรเวอร์เลยไม่ตกโลกตายเฉยทุกคนแต่เมื่อกี้ผมเห็นพลังของมันอยู่นะ passive มันก็คืออ่าอะไรแล้ววะเมื่อกี้อะหายตัวมีหายตัวแน่นอนเมื่อกี้เห็นแวบๆโอเคครับทุกคนเราได้กลับมาแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่าผมตายแล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ผมเห็นแวบๆแล้วเมื่อกี้มีอย่างหนึ่งเลยก็คือหายตัวครับผม อ่ะ what เดี๋ยวคือมันไม่สามารถใช้ได้เหรอคือผมตายแล้วมันจะพาผมไปในโลกแบบโลกใต้พิภพอ่ะเออต้องพูดอย่างนี้เลยโลกใต้พิภพชิบหายเลยโอ้โหอย่าไปใช้เลยแล้วกันทุกคนอันตรายมากเลยของ Enderman อันตรายสุดแล้วผมบอกเลยใช้ทีคือหายตัวหายตัวไม่พอลงลงตรงใต้พิภพอีกอืมอันนี้เดี๋ยวแบนออกก่อน <laughs> แบนก่อนเลยโอเคอันต่อไปก็คือ Glass นะครับผมก็น่าจะ ป้องกันน่าจะป้องกันลูกไฟแน่นอนเพราะว่าแก๊สมันชอบยิงลูกไฟมานะครับ มาครับเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบเลยนะครับวางแม่งเลยแล้วก็มาดิครับอ่ะยิงมาดิครับนี่ตรงนี้ตรงนี้ฮัลโหลอ๋อ game mode อยู่แล้วมันจะไปยิงได้ไง แล้วแล้วไง อันนี้นี่ยิงนี่อะ อะไรนายทำอะไรอ่ะฉันมันหัวเหล็กนะนายรู้เข้าใจไหมเนี่ยเนี่ย อ้าวเฮ้ย เฮ้ยทำไม อ่า คุยได้อยู่ อ่าฮะ แล้วก็ เจ๊กูยี่ห้า พอพอพอโอ้ยเอ้าเม่งไม่น่าพูดพอเลยกูเอ้ย โอเคผมจะตายแล้วทุกคนมาดูว่าพลังมันคือ speed นะครับแล้วก็ regeneration เดี๋ยวเดี๋ยวจะตายจะตายจะ ไปครับแบนต่อไปกันดีกว่านะครับเพื่อการไม่เสียเวลานะครับผมมันก็คือ Guardian นะครับผมคิดว่าน่าจะป้องกันพลังแห่ง Guardian ที่มันแบบยิงอะไรแบบจี้เราอ่ะงี้ตลอดเวลาน่ะทำให้เราแบบว่าไม่สามารถที่จะแบบขุดได้เร็วขึ้นนะครับผมมันทำให้เราแบบขุดช้าและ slow motion motion นะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม ว่าไงเจ้า Guardian นายจะทำอะไรฉันได้ล่ะเอาดินายจะดูดฉันเหรออ่าเอาเลยนี่ไงทุกคนสามารถป้องกันเอ่อที่ Guardian ยิงเราได้นะครับนี่เนี่ย คือมันแต่ว่ามันถามมันถามว่าป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันก็สามารถที่แบบว่าป้องกันเอฟเฟกต์ได้ครับนี่เห็นไหม damage โอ้โหกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วอ่ะอ่ะอ่ะผมให้มันยิงให้ผมจนตายเลยแล้วกันอนาถแท้นอ
A few moments later.
ฉันจะไม่ฉันจะไม่ตายเออเออมีอัพอัพ absorption นะครับเข้ามาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ตายอันนี้ตายจริงอันนี้ตายจริงพอแล้วไม่ยุ่งกับมันละถ้ามีอัพไอ absorption แล้วก็ regeneration นะครับเพราะเพราะว่ามันน่าจะเป็น การตายปกติอยู่แล้วนะครับไอ absorption กับไอเนี้ย regeneration นะครับคือมันเป็นปกติอยู่ของโทเทมนะครับก็ถือว่าไม่มีเอฟเฟกต์แบบพิเศษอื่นๆนะครับ มาข้ามต่อไปนะครับเอ่อ Illager เหรอ Illager นี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นไอพวก raid แน่เลยหรือว่าพวกพวกโจรนะครับพวก raid นะครับพวกมันอ่านว่ายังไงก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าผมเดานะมันเป็นน่าจะเป็นพวกโจรแน่เลยผมถือแล้วมันได้อะไรบ้างอะอ่ะต้องลองลองจากการถือก่อนไม่เห็นมีอะไรเลยมาเดี๋ยวเรามาลองดูการตายของผมนะครับว่าเราจะโกงความตายได้แล้วมีพลังอะไร โอ้โหมึงอย่าเรียกว่าพลังเลยมันเรียกโจรมาเลยครับทุกคนเห็นบน บนหัวผม ตีละครังนะเชี่ยตีละครังกันแล้วโจรมาโจรมารีบหนีเลยเด็กดูเด็กนั่นเนี่ย แม่กูอยู่ไหนแม่แม่แม่ช่วยดูด้วย จะบ้าหรือจะกลัวพวกโจรมากันเร็วแท้อะไร คนดูดิว่าผมจะถือแล้วได้อะไรมั่งนี่ผมมีเอ่อนี่นะผมมีโทเทมนะกูจะฆ่าผมไม่ได้ เฮ้ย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 ลุมเฉยเลยเอาเลยไอ้โกเลมมาโกเลมมาเออ ยิงผมเลยยิงผมเลยเอาสิ เอาเอาช่างมันทุกคนอันนี้ก็ถือว่าเป็น ถือว่าเป็นโทเทมที่เลี่ยงได้เลี่ยงเถอะมันเรียกโจรอะง่ายๆโทเทมเรียกโจรเขาเรียกกัน <laughs> take full ครับผมแล้วก็ไปอันต่อไปนะครับคือ shulker box shulker box นี่น่าจะเป็นการเอ่อสามารถลบล้างสถานะของมันได้แน่เลยใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นโกเลมไอ้โกเลมไอ้กูรีวิวก่อนเราขอใส่ก่อนนะครับดูดิว่ามันจะลบล้างสถานะเราได้กี่เปอร์เซ็นต์กัน ว้าวอ๋อผมจะไม่สามารถ ฮะ นี่มัน อะไรกันเนี่ยหรือว่ามันเป็นพลังสามารถเคลื่อนย้ายพริบตาเฮ้ยทุกคนมันบั๊กเว้ยจริงๆอ่ะคือผมตายแล้วผมมาเกิดตรงนี้ใช่ไหมแต่ผมตายแล้วแบบว่าดันไม่ตายอ่ะ get ปะตายแต่ไม่ตายอ่ะโกงความตายอ่ะเชี่ยวไม่ก็ไปครับกลับที่เดิมกันก่อนดีกว่าครับแล้วก็ขอฮิวก่อนนะครับก็คือง่ายๆสามารถลบล้างสถานะได้นะครับเอออันต่อไปนะครับ witch นะครับผมก็คือน่าจะเป็น เกี่ยวกับแม่มดนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า witch มันสามารถช่วยอะไรเราบ้างนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับคุณ witch เออผมมีสถานะลบล้างคุณอยู่นะคุณนี่ไง อ่ะ อืมโอเคขอบใจ thank you อืมอืมขอบคุณมากเลยจริงๆแม่งยังไม่ทันได้รีวิวเลยแม่งวิ่งมาตีเฉยเลย อ่ะผมให้ลุมเลย เอาสิครับ เอาแต่ <laughs> ปักใส่ตัวเองเฉยนี่อุ้ยอ้าวอ้าวเฮ้ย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  สู้กันเองไปแล้วกันโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า ตอนเราตายเราจะได้สถานะอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ มันโอ้โหติดสถานะหิวแล้วก็ resistance นะครับโอ้โหอึดมากเลยอึดแล้วก็ regen สองอีกอันนี้ดีจัดจัดตรงนี้มี golem นะครับโอเคไหนๆเราก็มี golem แล้วเราก็ขอสถานะ golem หน่อยแล้วกัน อ่าสวัสดีครับคุณ golem อ้าวอ้าวคุณคุณ golem เอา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 ผมไปตีเฉยเลยเมื่อกี้ นี่ครับนี่ได้โกเลมเป็นพวกแล้วเอาไอ้ตัวนี้ไปเป็นพวกเวนไอ้ผมคนดีผมมาแบบสันติภาพคุณโกเลมคุณโกเลมดูคุณโดนยิงฟรี gaming อยู่นะคุณรู้ไหมน่ะ โกเลมไม่นะลูกพ่อ อ๋อแต่ว่ามันไม่สามารถทำอะไรผมได้เห็นไหม ฮะตีผมไม่เข้าอ่ะเด้เพราะผมมีสถานะโกเลมอยู่นะครับแล้วก็มีเพื่อนพ้องที่เป็นโกเลมอยู่นะครับนี่ครับค่าเป็นของเรามันจะเขียนว่า Guardian Golem นะครับบนบนบนหัวนะครับคือผู้พิทักษ์โกเลมนั่นเองนะครับมาครับอันต่อไปนะครับคือ Wither นะครับ Wither ว้าวอันนี้น่าจะเจ๋งเจ๋งแท้แน่นอนผมดูทรงแล้วนะมาครับทุกคนเราจะทำการสร้าง อ้าว อ้าวไม่เห็นได้เลย อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะถูกไหมเนี่ยหรือว่ามันผิดอันครับทุกคน <laughs> ขออภัยด้วยครับทุกคน มาครับเดี๋ยวเราจะลองอ้าวอ้าวอ้าวเพคฟูอยู่โอเค อะอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ ผมเอ่อไม่ทันข่าวตรงไหนบ้างครับทุกคน เดี๋ยวเอ๊ะนานี่ เดี๋ยวนะทุกคนอ๋อเดี๋ยวว่าเพราะว่าผมใส่อันนี้อยู่วะ ไอชิปโอ้โหจริงด้วยทุกคน ผมใส่อันนี้อยู่ครับทุกคนโทเทมถือโทเทมอยู่มันก็เลยไม่สามารถเกิดได้นะครับ นี่ครับ สวัสดีครับคุณคุณ Wither ครับผม เฮ้ยเอาเอาเอายิงกูได้ด้วยนะไปดินะ โอ้ยผมจะตายแล้วทุกคน มาสิมาสิมาสิยิงมาสิ นี่พลังแห่ง Wither โคตรกาก แม่งเอ้ยก็นึกว่าจะแบบว่าอลังการล้านแปดอะไรขนาดนั้นทำอะไรไม่ได้เลยพลังแห่ง Wither มันช่าง noob จริงๆโอเค ขอแก้ตัวอีกรอบหนึ่งผมไม่รู้ว่ามัน noob จริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมขอลองดูนะครับว่าตอนตายผมมีสถานะอะไรเว้ยถ้าเราตายแล้วเราจะได้อะไรนะครับ เฮ้ยมียิงลูกออกไปด้วยเหรอ แต่ว่าผมติดสถานะ Wither เนี่ยแล้วก็ผมก็ตายเนี่ยนะ อ่า อืม โคตรกากไปครับทุกคนเดี๋ยวเราโอ้ยชิบหายแล้ว Wither ชิบหายเอ้ยบ้านกูพังหมดเลยไปครับทุกคนอันต่อไปนะครับเดี๋ยวก็เหลือแค่สี่อันสุดท้ายแล้วครับเอ้ยเหลือห้าอันอันนี้คืออะไร Dark Totem ทุกคนเดี๋ยวค่อยรีวิวตอนสุดท้ายแล้วกันนะครับ squid นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูว่า squid มันช่วยอะไรนะครับ squid อาจจะว่ายน้ำเร็วขึ้นก็ได้นะ ไม่เกี่ยวเลยอ๋อสามารถอยู่ในน้ำได้นานขึ้นเลยนะครับโอ้เป็นอะไรที่โกงมากคือเราสามารถอยู่ในน้ำได้แบบได้อยู่อยู่อยู่ฟรีแบบว่าเราไม่ต้องแบบเสียเสียฟองน้ำตรงเนี้ยเสียการหายใจไปเลยนะครับแต่ว่ามันจะขึ้นต่อเมื่อเราแบบนี่ถ้าเราหายใจรอบนึงใช่ไหมดูนะขึ้นบนบกก่อน อ๋อแล้วรอต้องรอก่อนทุกคนพอมันหายเราต้องลงน้ำใหม่มันก็จะได้เห็นไหมทุกคนมันจะได้เวลาเพิ่มครับแต่ว่าเราต้องขึ้นมาด้านบนก่อนนะแล้วก็กระโดดลงน้ำใหม่ นี่เวลามันก็จะได้เพิ่มมานะครับการหายใจก็ได้ได้เยอะขึ้นครับเดี๋ยวเราลองดูครับผมถ้าเราตายเราจะได้อะไร โอ้ได้เวก weakness นะครับคือเราไม่สามตีตีตีแบบตี damage เบาหรือไงน่าจะ damage เบาครับโอ้โหตีไม่ได้เลยแหละ <laughs> คือปลาหมึกต้องพูดก่อนนะครับว่ามันไม่สามารถทำร้ายได้ทำร้ายทำร้ายคนได้นะครับในเกมนะครับ spider มาครับทุกคนเรามาดู spider ดีกว่านะครับว่ามันมี passive แล้วก็มีอ่าเขาเรียกอะไรนะพลังของมันคืออะไรนะครับ มาครับ มาอันแรกก่อนเลย เราต้องเสก spider เยอะๆใช่ไหม ปั๊บปั๊บปั๊บนะครับ เสกมาปุ๊บ แล้วก็ลอง survival ดูครับ สวัสดีครับทุกคน อ้าว มันไม่ตีเราด้วยนะ อ้าว ตีผมเฉยเลย เอ้ยก็เข้ามาดิครับ ก็เข้ามาดิ หรือว่าผมสามารถหนึบได้ เฮ้ย ผมอาจจะหนึบขึ้นได้นะ ใครจะไปรู้ล่ะ ไม่เกี่ยวเลย ไม่ไม่ไม่มีความเกี่ยวเลย บ้าเอ้ย หลอกฉันเหรอเนี่ย ฮะ ตาย อะ คือ <laughs> ตอนตายสามารถที่จะเอ่อปล่อยใยออกมานะครับ แล้วก็ได้ speed night vision แล้วก็หัวใจขวามือบนนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ อันต่อไปนะครับก็คือ slime นะครับ แล้วก็สตีฟสุดท้าย slime นะครับ เดี๋ยวเราลองดูกัน slime เหรอ slime ผมว่าเราต้องใช้กับ slime จริงตัวจริงๆนี่แหละ อ่าทำไมตัวเล็กกว่าเลย อ๋อ นี่คือพลังของมันทุกคน เห็นไหม คือตอนแรกผมไม่ได้สังเกต พอสังเกตไอ้เกล็ดเกล็ดเขียวๆอ่ะ เกล็ดเขียวๆมันก็อารมณ์เหมือนกับสื่อเป็นค่าพลังที่เราเราใช้ passive อยู่อ่ะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองออกนะ ลองเสียงมา นี่เห็นไหมจะมีตัวใหญ่ๆ พอเราใส่ใส่เข้าไปนะครับ ผมจะทำให้ทุกตัวกลายเป็นตัวเล็กให้หมดเลย นี่มันจะได้ไม่ต้องมาตีเรานะครับ มันน่ารำคาญนะครับ เออ <laughs> ไปฮะอันต่อไปนะครับคือสตีฟนะครับผม เรามาลองดูตัวสตีฟกันนะครับว่ามันจะช่วยเรายังไงนะครับ เฮ้ยแต่ว่าสตีฟเหรอ ฉันใส่แล้วมันมีความเท่หรือความหล่ออะไรบ้างเนี่ย เออไม่นะ เหมือนสตีฟมันเป็นคนใช่ไหม ผมคิดว่ามันก็ต้องใช้อะไรที่มันอยู่กับคน ขวานนี้เอามาให้หมดเลยครับ <laughs> เอามาให้หมด <laughs> คือไม่รู้ใช้อันไหนแต่เอามาก่อน อ๋อ นี่ไงได้ strength เนี่ยถือดาบแล้วได้ strength ครับทุกคน ว่าแล้วมันต้องใช้อะไรที่เกี่ยวเกี่ยวกับสตีฟอะเกี่ยวกับคนจริงๆอะ แล้วถ้าเราถือขวานเราจะได้ haste นะครับ คือขุดเร็วขึ้นนะครับ ว้าวเจ๋งมากอันนี้ ถ้าเราถือนี้ก็ได้จะได้ haste และนี้จะถือนี้จะได้ haste คือถืออาวุธก็จะได้อาวุธตามไปกันนะครับ โอ้นี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะฉันถือธนูแต่ฉันได้ strength เนี่ยนะบ้านะ มาเรามาลองตายกันดีกว่านะครับ ว่าเราจะได้อะไรนะครับ พลังที่ตอบแทนมา Oh my god นี่มันอะไรกันเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยทุกคนได้ speed strength distance อารมณ์เหมือนเรากินแอปเปิลทองเข้าไปเลยอะโหอันนี้เอาไปสู้กับมังกรได้ โอเค เดี๋ยวหลังคลิปเรามาสู้กับมังกรดีกว่าทุกคน มาเร็วรีบรีวิวเจ็ดไอ้เจ็ดเจ็ดไอ้เนี่ยเจ็ดเจ็ดอะไรให้จบจบก่อนดีกว่านะครับ มาครับ อันสุดท้ายของสุดท้ายจริง ๆ นะครับ มันไม่อันสุดท้ายเลยแหละ มันคือ Dark Totem มันคืออะไรวะไปหนึ่ง Dark Totem ผมว่าเราผมต้องลองตายให้ดูอะ ไม่มีอะไรเลยทำเท่ไปเท่านั้นนะ <laughs> ไม่มีอะไรเลยครับทุกคน มันไม่ต่างอะไรจากโทเทมธรรมดาเลย แต่ว่ามันชื่อ Dark Totem นะครับ อาจจะหาได้ยากกว่า เออ อันนี้ อันนี้ อันนี้อาจจะเป็นไปได้ อาจจะหาได้ยากกว่าปกติ น่าสู้เลยโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาโทเทมทั้งหมดไปสู้กับมังกรดูนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยทุกคนเรามาอยู่ในโลกมังกรไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมได้เตรียมของนะครับแบบไม่โหดมากเลยจริงๆนะครับโอ้โหไม่โหดเลยจริงๆ <laughs> เตียงนอนก็มีแค่หกอันเองบล็อกก็มีแค่แบบไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะแล้วชุดเกราะก็ไม่ได้แบบชุด ไม่ได้โหดมากอ่ะ <laughs> ก็บ้าแล้วทุกคนผมเตรียมชุดที่โหดๆเลยนะครับเพื่อแบบเกิดการอันตรายเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าผมจะไม่เอาแอปเปิลทองนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะโกงเกินไปนะครับโอเค let's motherfucking go เดี๋ยวผมต้องถืออะไรก่อนเดียวผมว่าเราอ่ะต้องใช้พลังของแบสก่อนนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเฮ้ยผมต้องทำลายนี่ก่อนดีกว่า โอ้ เดี๋ยวทำลาย ทำลายพวกนี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยคุยเรื่อง ว่าจัดการมังกรยังไงนะครับ เออ โอเคโดนหมดแล้วเหลือตรงนู้นเหรอ ตอนนี้ถังน้ำก็ไม่ได้เอามานะครับแต่ว่าเราจะสามารถใช้ ใช้อะไรพลังของอันนี้ได้นะครับแบทนะครับนี่แกลงไปเลย นี่เขาเรียกแบบตกไม่ตายโหมันแบบดีมากเลยนะ อันนี้เอาไปอันนี้พังแล้วเหลือตรงไหนอีก ตรงไหนอีกนะ คือมันอยู่ปลายๆต้องยิงแบบบนๆหน่อยนี่โดนแล้วโอเค อ่าเหลือตรงนี้นะครับแล้วก็เหลือตรงนี้เปล่าอันนี้ยิงแล้วอันนี้ยิงแล้วอันนี้ยิงแล้วโอเคเหลือสุดท้าย let's go let's go let's go ต่ออย่างนี้เลยละกัน <laughs> ไปทุกคนเรารีบเล่นทำเกมดีกว่านะครับเพราะว่าเราไม่ได้จริงจังกับการตีมังกรอยู่แล้วนะครับก็ลงลงไปตีมันโอ้โหเกือบตาย ไปมังกรมาแล้วเราลงไป ใช้พลังอันนี้ ต่อไปก็คือพลังของใครดีนะโกเลมแล้วกัน โอ้ my god เฮ้ยจะตายจะตายทุกคนจะตายเอาเข้าด้านหลัง โอเค โอ้อย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค โอ้ ลืมใส่นั้นไม่ทัน ไม่เราต้องรีบกลับไป ผมจะไม่ตายรอบสองแน่นอนครับเข้าเข้ารีบเข้าด้านหลังรีบเข้าด้านหลังด่วนๆ โอ้ไม่ได้เลยอ่ะ เฮ้ยเราต้องอย่าให้โทเทมนี้พัง เอ้ยต้องใส่ใส่โทเทมอื่นเร็ว ต้องใส่โทเทมอื่นก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวถ้าโทเทมนี้พังคือผมแบบตกลงมาตายอยู่เดียว โอเคต้องฮิวก่อนต้องฮิวต้องฮิว ใส่ใส่แก๊สไปใส่แก๊สไป ต้องเข้าตรงหลังต้องเข้าด้านหลัง เฮ้ โอ้ my god โอเคช่วยทันช่วยทันนี่นี่แหละพลังของแบทเนี่ยดีสุดแล้วครับในการตีมังกร โอเคครับ มาเข้ามาก็มาดิครับหันหลังให้ศัตรูก็อย่างนี้เหรอ หันหลังให้ศัตรูเหรอ หันหลังให้ศัตรู จีจี เก็บเลเวลเก็บเลเวลโอ้โหเลเวลเต็มไปหมดเลยชนะจนได้ทุกคนไปเรามาปิดคลิปไปดีกว่าทุกคนโอเคครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe ผมและกดแชร์ด้วยนะครับผมและก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนใหม่ๆรวดเร็วก่อนใครยังไงล่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ bye นะครับผมใครอยากได้อ่า Datapack ตัวนี้เดี๋ยวใส่ไว้ใต้ description ให้นะครับสำหรับวันนี้ bye ฮะ